มดดำติงโมอมีนาไม่ควรปูดเรื่องอ๋อมป่วยมะเร็ง มดดำคชาภาเปิดใจผ่านรายการข่าวใส่ไข่กรณีดาราสาวโมอมีนาให้สัมภาษณ์เปิดเผยอาการป่วยของอ๋อมอรรคพันธ์พระเอกชื่อดังว่าที่ผ่านมาคุยกับอ๋อมตลอดขนาดจะอ่านข่าวยังต้องส่งไปบอกอ๋อมก่อนว่าจะอ่านข่าวแกนะแต่โมอมีนาไม่ควรเอาเรื่องนี้ที่เป็นเรื่องความเจ็บความป่วยของเขามาเปิดเผยเพราะเจ้าตัวเขาอาจจะไม่อยากให้รู้อยากให้จำภาพตอนที่เขายังแข็งแรงอยู่มากกว่าหรือควรจะให้เป็นเรื่องของครอบครัวเขาเป็นคนออกมาแจ้งออกมาพูดตอนนี้ก็อยากจะขอแค่ให้อ๋อมพักฟื้นดูแลร่างกายให้เต็มที่มากกว่าทั้งนี้โมอมีนาได้ให้ข้อมูลกับสื่อดังว่าอ๋อมอรรคพันธ์ป่วยเป็นมะเร็งตรวจพบตั้งแต่ช่วงตุลาคม 2565 ที่ผ่านมาว่ามีชิ้นเนื้อขนาด 12 เซนติเมตรและเข้ารับการผ่าตัดวันนี้ 31 มกราคม 2566 และยังเผยอีกว่ามีการเจอก้อนเนื้อที่ปอดอีก 2 จุดแต่ต้องรอตรวจก่อนว่าเป็นเนื้อดีหรือเนื้อร้าย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ